อนันดาเปิดใจเตรียมงานแต่งเป็นเรื่องยากรับยังเถียงกับแฟนสาว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีทั้งความหวานซึ้งสุดโรแมนติก ที่ก่อนหน้านี้มีช็อตขอแต่งงานท่ามกลางสายฝนสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงอนันดาเอเวอริงแฮมและแฟนสาวนัทนิชาธนาลงกรณ์โดยมีเพื่อนทั้งในและนอกวงการร่วมยินดีกันอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นมีการเถียงและแฉกันเบาๆถึงเรื่องความเยอะในการเตรียมงานแต่งงาน ล่าสุดอนันดาบอกก็ยังคงเถียงกันอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีเบาลง เพราะตนก็มีภาพที่วางเอาไว้และอยากให้เป็นไปตามความต้องการ เคยมีเถียงกันจนต้องมีคนกลางมาเบรกให้ต้องใจเย็น แต่สุดท้ายก็กลับมาคุยกันดีเหมือนเดิมออกแนวเถียงกัน เป็นสีสันในชีวิต พร้อมยกให้การเตรียมงานแต่งเป็นอีกเรื่องยากในชีวิต ก่อนจะยอมรับว่าช่วงนี้เป็นหนุ่มขี้บ่นบ่นไปเรื่อย แม้จะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ขอแค่ให้ได้บ่น โดยสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ต่างอยากให้งานแต่งครั้งนี้ออกมาดีที่สุด อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยค่ะ